พื้นลามิเนตโดนน้ำบวมทำยังไงดี อย่างที่ผมบอกครับนะฮะปกติพื้นลามิเนตนะครับจะเป็นพื้นที่โดนน้ำแล้วสามารถบวมง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะให้มาดูตัวอย่างกันนะครับว่าพื้นลามิเนตแล้วโดนน้ำบวมเป็นยังไงมาดูกันครับเราก็จะมาดูนะครับตอนนี้พื้นลามิเนตนะฮะอย่างที่ผมบอกฮะ พื้นลามิเนตจะมีปัญหาบวมน้ำง่ายครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนึงนะครับนะฮะปกติโซนนี้จะเป็นโซนที่วางตู้เย็นครับเพราะงั้นเนี่ยมีโอกาสฮะที่น้ำรั่วน้ำซึมนะครับแล้วพอน้ำซึมเข้ามาเนี่ยทีเนี้ยลามิเนตนะครับก็จะมีอาการที่บวมขึ้นมาได้ครับวิธีแก้นะครับพื้นลามิเนตบวมน้ำให้ทำแบบนี้ครับนะฮะวิธีแรกครับก็คือใช้ลามิเนตนะครับชุดใหม่มาแก้เหมือนเดิมครับนะฮะปกติลายเนี่ยโอกาสที่จะต่อลายแล้วเป๊ะๆเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะยากครับแล้วก็ไปหาลายครับที่ลายใกล้ๆเคียงกันนะครับนะฮะเอามาต่อกันนะครับก็จะเป็นวิธีแก้แบบแรกครับต่อมาแบบที่2ครับก็คือใช้เรื่องของกระเบื้อง SPC ครับกระเบื้อง SPC เนี่ยจะเป็นกระเบื้องยางครับนะฮะจะเป็นกระเบื้องยางที่สามารถกันน้ำกันปลวกแล้วก็ไม่ลามไฟได้ซึ่งก็สามารถครับช่วยเรื่องของพื้นที่ที่มีความชื้นได้อันนี้ก็สามารถช่วยได้ครับสุดท้ายครับเราใช้เรื่องของกระเบื้องไปเลยครับนะฮะในโซนครัวโซนที่ต้องเปียกน้ำเนี่ยเราเอากระเบื้องมาแทนที่นะครับเนี่ยจะทำให้นะครับพื้นนะฮะสามารถเขาเรียกว่าหายบวมได้แล้วก็กันน้ำตรงนี้ได้ด้วยครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างกระเบื้องครับนะที่วันนี้วิธีแก้ของผมใช้วิธีที่3ครับก็คือการปูกระเบื้องใหม่ครับนะเป็นตัวอย่างกระเบื้องที่เราจะเอามาปูพื้นในวันนี้ครับเดี๋ยวเราปูเสร็จไปแล้วและจะสวยงามยังไงนะฮะเรามาดูกันครับและตอนนี้เราก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าตอนนี้กระเบื้องเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวครับพื้นคือเบื้องสีเทาแมทนะครับเอามาตัดกับพื้นลามิเนตลายไม้เนี่ยก็ดูเข้ากันดีทีเดียวนะครับนะฮะเพราะงั้นเนี่ยในพื้นที่นะครับในโซนครัวของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นกระเบื้องครับทีนี้ปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำหกนะครับหรือทำให้พื้นนะฮะชื้นเนี่ยก็จะไม่มีอีกต่อไปนะครับสังเกตจากจุดที่เราเคยรั่วเคยบวมไหมครับนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็นกระเบื้องเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าทำให้นะครับเราหมดห่วงเรื่องน้ำรั่วไปเลยทีเดียวครับและนี่คือวิธีการแก้ปัญหาพื้นบวมแบบง่ายๆครับนะฮะนอกจากแก้ปัญหาน้ำหกพื้นบวมได้แล้วนะครับยังเป็นการเพิ่มมูลค่าห้องได้อีกด้วยนะครับนะฮะจะทำให้ห้องนะครับเรามีมิติมากขึ้นนะครับและนี่คือสาระดีๆในวันนี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากติดตามราชันอสังหาได้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ราชันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ